รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง
สวัสดีนะคะทุกคน Selamat siang แปลว่าสวัสดีตอนเที่ยงนะคะ วันนี้มีรักจะพามาทำโกโก้ผสมสต๊อกไว้นะคะ เสร็จแล้วก็จะไปตามด้วยโกโก้เย็นนะคะ มามามาตามมาดูเลยทำโกโก้ผสมไว้นะคะ มีรักจะทำสูตรหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเตรียมน้ำร้อนมาสี่ออนนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะสี่ออนแล้วก็ใส่ผงโกโก้ผงโกโก้หนึ่งช้อนตวงนะคะ ก็ประมาณสิบถึงสิบสองกรัมนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็คนให้เข้ากันนะจ๊ะ เที่ยงนี้ทุกคนกินอะไรกันดีคะ คิดซิคิดซิคาปูชิโน่แต่อันนี้เป็นโกโก้สูตรทำโกโก้นะคะ สั่งโกโก้เย็นโกโก้ปั่นแล้วก็เตรียมพร้อมได้เลยนะคะ คนๆให้เข้ากันนะคะ ต้องแรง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 เสร็จแล้วก็ตามด้วยนมผสมนะคะสองออนค่ะ นมผสมสองออนก็คือหกสิบมิลลิลิตร นะคะทุกคน นี่นะคะ นี่คือสูตรหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ทำแล้วเราก็ใส่เหยือกไว้นะคะสต๊อกไว้ค่ะ เวลา ลูกค้ามาสั่งเมนูโกโก้เย็นโกโก้ปั่นเราก็พร้อมทำให้ลูกค้าอย่างรวดเร็วทันใจนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทใส่เหยือกไว้นะคะ นี่นะคะ ใส่เหยือกไว้นะคะ ถ้าลูกค้ามาสั่งเมนูโกโก้เย็นง่ายมากเลยค่ะ เราเตรียมโกโก้ มาหกออนนะคะ โกโก้ผสมนะคะหกออนเตรียมไว้เลย ก็คือโกโก้เย็นนะคะ สูตรแก้วยี่สิบสองออนนะคะ สูตรนี้จะหวานปกตินะคะทุกคนนี่ค่ะ เตรียมน้ำแข็งมา ใส่โกโก้ผสมลงไปเลย นะคะเมนูโกโก้เย็นเติมน้ำแข็งหน่อยนึง แล้วก็ top หน้าด้วยนมสดนะคะ top หน้าด้วยนมสดนะคะทุกคน นี่ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ เมนูโกโก้เย็น มาชิมสิ อืม หวานมันกลมกล่อม นี่สูตรหวานปกตินะคะ แก้วยี่สิบสองออนซ์ อ้า ชื่นใจอ่ะ คิสซิคิสซิคาปูชิโน่อันนี้เป็นโกโก้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม กดหัวใจให้หน่อยนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บอืม แล้วเจอกันใหม่นะ โกโก้เย็นนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ น่ากินไหม ชื่นใจจริงๆ